สำหรับบัดนี้ ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐาน และสมาทานศีลแล้ว บทว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ได้ยินเสียงอย่างนี้ และท่านว่าตามอย่างนี้ ความรู้สึกของท่านเป็นยังไง ท่านว่าตามไปตามประเพณีหรือว่าไปด้วยความตั้งใจ หวังจะอุทิศชีวิตและร่างกายเป็นการบูชาพระรัตนตรัยหรือเปล่า สำหรับคำนี้เป็นเครื่องวัดกำลังใจของท่าน เพราะว่าคนที่จะเป็นพระโสดาสีทาคา อนาคารหันต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะเป็นพระโสดาบัน มีความเคารพใน พระพุทธเจ้าจริงๆมีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์จริงคือมั่นคงในคุณพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยทั้งสามประการจริง แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์จริง มีอารมณ์จับพระนิพพานจริง นี่เป็นอาการของพระโสดาบัน เมื่อขจิตเข้าถึงพระโสดาบันแล้วก็บรรเทาความรัก บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง การบรรเทาคำว่าบรรเทาความรักก็หมายความว่ามีรักอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม รักกันเฉพาะคู่ตัวผัวเมียในฐานะที่นี่หมายถึงว่าความรักที่เป็นการมาในด้านกามารมณ์ จิตใจไม่ไปยุ่งกับคนอื่น ด้านความโลภคือพระโสดาบันยังมีการอยากรวย แล้วรวยอยู่ในขอบเขตของศีล รวยอยู่ในขอบเขตของระเบียบประเพณี ไม่อยากรวยนอกรีดนอกรอย พระโสดาบันยังมีความโกรธ ที่ว่าบรรเทาความโกรธ ก็เพราะว่าได้แต่โกรธประทุษร้ายเขาไม่ได้ พระโสดาบันยังมีความหลงเพราะว่ายังรักสวยรักงามยังมีความรักยังมีความอยากรวย ยังมีความโกรธจึงชื่อว่ามีความหลง แต่ถึงกระไรก็ดีพระโสดาบันยังมีความดีอยู่มาก คือหนึ่งไม่ลืมความตาย ไม่ประมาทในชีวิต รายการที่สองมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ อย่างจริงจังไม่สักแต่ว่ามีทำความเคารพ และมีศีลบริสุทธิ์จิตมีความสงบรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ที่นำมาพูดนี้เพราะว่าสงสัยว่าคนในกลุ่มของเราบางคน จะมีนิสัยประเภทเพียงสักว่าจับปลายรูด คอยตำหนิตีเตียนแต่คนอื่นแต่ตนเองไม่มีความดีพอ คนที่ชอบตำหนิคนอื่นนั้นแสดงว่าจิตใจมันเลวจัด ถ้าใจของเราไม่เลวมันก็ไม่อยากจะติใคร นี่บางประการก็สักแต่เพียงว่าทำสีหลอกชาวบ้าน ทำเหมือนว่าฉันนี่เป็นปราชญ์ เป็นคนดีมีความรู้มีการบรรลุมรรคบรรลุผล แต่จิตใจของตนยังประกอบด้วยความเลวทราม แม้แต่การเคารพในพระรัตนตรัยก็ยังไม่มีนี่จุดนี้เป็นจุดสำคัญคือเป็นจุดบอดสำหรับบุคคลที่เกิดมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ฟังคำสอนกันทุกๆวันวันหลายเวลา แต่จิตของเรายังไม่บรรเทาความรักในระหว่างเพศไม่บรรเทาความโลภไม่บรรเทาความโกรธไม่บรรเทาความหลง แสดงว่าเราเป็นอภัพพะบุคคล เป็นบุคคลที่หาความดีไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจิตใจของท่านให้มีในเรื่องนี้ให้มาก อย่ามีความประมาท เกิดมาเป็นคนแล้วจงอย่ากลับลงไปเป็นสัตว์นรก เพราะว่าถ้าอยู่แดนอย่างนี้ท่านลงก็ลงลึก เพราะว่าชาวบ้านเขาคิดว่าเราดี ต่อจากนี้ไปก็มาพูดกันเรื่องพระสกิทาคามีมรรค สกิทาคามีมรรคในด้านอสุภสัญญา หรือว่าในด้านความรักในระหว่างเพศ ผมพูดมายาวไปหน่อย แต่ทั้งที่ยาวนี่ความจริงมันก็ยาวมาหลายปีแล้ว ถ้าจะเอาเรื่องนี้มาพูดกันมาต่อกันทุกๆปีทุกๆคราวที่ผมพูดมันก็จะกลายเป็นหนังสือเล่มใหญ่ แต่ได้ว่าอาศัยบุคคลบางคนที่มีน้ำใจหยาบ เป็นอภัพพะบุคคลไม่ได้รู้เรื่องนี้เสียเลย เป็นที่น่าเสียดาย เมื่อความรักกับความโลภนี่มันตัวเดียวกัน วันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องความโลภ สำหรับพระสกิทาคามี ที่เรียกว่าปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความพระสกิทาคามีเขาเรียกว่าสกิทาคามีมรรค จิตดวงนี้แต่ความจริงเนี่ยเราตัดความรักในระหว่างเพศเสียได้ความโลภมันก็ขาด ความโลภหรือความโกรธความหลงมันก็มีกำลังเบาไปเสมอๆกัน แต่เพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านทั้งหลาย ก็จะขอนำมาพูดไว้แต่ความจริงถ้าผมเองแล้วก็ผมไม่อยากฟัง เพราะว่าผมไม่ได้ศึกษามามากอย่างพวกท่านศึกษากัน ผมศึกษามาตามปกติครูบาอาจารย์สอนเล็กน้อยผมก็พยายามไปทำให้มันได้ จุดใดที่อาจารย์สอนถ้าเราทำยังไม่ได้เราก็ไม่เข้าไปหาครูบาอาจารย์ ส่วนใหญ่ผมก็นำมาจากตำรับตำรา ผมไม่ได้โกนอาจารย์มาก ถ้าส่วนใดในตำราที่ผมดูแล้วไม่เข้าใจนั่นผมจะเข้าไปหาครูบาอาจารย์ แต่ว่าส่วนใดที่ได้จากมีตำราอยู่แล้วแล้วปฏิบัติไปมันจะผิดหรือมันจะถูก จึงเข้าไปหาครูบาอาจารย์ใหม่เพื่อเป็นการซักซ้อมผลในการปฏิบัติ ส่วนใหญ่เราก็ปฏิบัติถูกแต่มันมีส่วนหยาบ ท่านก็เตือนเข้าไปหาส่วนละเอียดมันก็เป็นการเตือนเล็กน้อยอย่างนี้เราก็ทำกันได้ รวมความว่าจิตการที่เราทำกันจริงๆแล้วจับสกายทิฏฐิตัวเดียว แล้วก็เอาสังโยชน์ทั้ง10รายการเป็นเครื่องวัดใจเขาทำกันแค่นี้ เขาไม่ได้ทำกันมากกันมาย ผลที่มันจะพึงได้ก็คือผลที่เราต้องการ แล้วก็เป็นผลที่พระพุทธเจ้าต้องการนี่พูดกันถึงคนดีคนรู้จริง แล้วก็คนเอาจริง นี่สำหรับผมพูดนี่ผมพูดเผื่อว่าไม่รู้แต่ความจริงมันก็หนามากนะ ถ้าไม่รู้แบบนี้หนามากฟังกันมานานแล้ว ตำรับตำรามีดูเทปมีฟัง แล้วก็ฟังฟรีกันตลอด ถ้ายังไม่เข้าใจยังลดไม่ได้แล้วก็นิมนต์สึกกันมาถ้าเป็นพระ เป็นพระเป็นเณรนิมนต์สึกไปเถอะ ไม่มีอะไรจะดีหรอก ตอนนี้มาพูดกันตามจุด ของพระสกิทาคามีมรรค ในเมื่อความโลภนี่เราบรรเทากันมาได้แล้วจากพระโสดาบัน จริยาของพระโสดาบันก็ดูตัวอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา และท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ท่านทั้งสองนี้เป็นผู้บรรเทาความโลภความจริงท่านเป็นมหาเศรษฐี งานในยามปกติในการทำมาหากินของท่านท่านก็ทำมาหากินเป็นปกติ ไม่ใช่ว่าพอเจริญวิปัสสนาญาณเข้ามาแล้วแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เจริญสมถะวิปัสสนารักษาศีลทำอะไรไม่เป็น เขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาทำกินกันตามปกติเพราะว่าร่างกายมันจะต้องกิน จะต้องมีของใช้เพราะร่างกายมันจะต้องใช้ แต่ว่าจิตใจของเขามีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวคือตายแล้วเลิกกัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราทำเพราะความจำเป็นจำใจเพราะร่างกายมันมี ให้ทราบว่าพระโสดาสีทาคานาคารหันยังมีงานทำเพื่อความเป็นอยู่ของขันธ์ห้า และก็เพื่อความเป็นสุขของสังคม นี่เขาไม่ได้นั่งคิดจะมาร่ำมารวยกัน พอถึงพระสกิทาคามีนี่เขาทำกันยังไง ความโลภมันถอยหลัง มันถอยหลังกลับไปที่เราเรียกว่ามึงมากูมุด ท่านี้พอถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้วมึงไม่มากูก็มุด ความจริงระบบนี้เราก็ควรจะมุดมาตั้งแต่ก่อนที่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าก่อนเป็นพระอริยเจ้าเราไม่มุด มาตั้งหน้าตั้งตาสู้กับความโลภมันก็เสร็จ แม้มาตอนมาถึงพระสกิทาคามีปฏิบัติในตอนนี้ ความรวยในยามปกติที่เราหาได้ก็เกิดความพอ ความดิ้นรนในราชการะเหลือน้อยเต็มที แต่ว่างานทุกอย่างทำตามหน้าที่ มีนาอยู่100 ไร่เราก็ยังทำเต็ม100 ไร่ ลงทุนเพื่อการค้าขายเท่าไหร่เราก็ยังลงทุนอยู่ ถือว่าทำตามหน้าที่ แต่ว่าปราศจากความคดโกงปราศจากการทุจริต การยื่นโยนสงเคราะห์ในการให้ทาน อย่างท่านนางวิสาขามหาอุบาสิกากับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านสงเคราะห์ด้วยดีทุกอย่างตามพระบาลีที่กล่าวว่า ท่านทั้งสองนี้ในยามที่เข้าไปสู่วัด จะมองเห็นมือท่านเป็นผู้มือมีมือเปล่าไม่มี ในตอนเช้าหรือก่อนเที่ยงท่านจะมีอาหารไปถวายพระเวลาเข้าไปวัด เวลาในเวลาวิกาลก็จะมีเภสัชเข้าไปเสมอ สำหรับการให้ทานของท่านหลายพวกนี้ ท่านให้ไม่หวังผลตอบแทน ให้เพื่อมีการหวังกันในการสงเคราะห์จิตคิดจิตโมภโลภมากไม่มีมีจิตดวงเดียวคือการให้ แต่ว่าการให้ของพระอริยเจ้านี้ท่านเลือกบุคคลเป็นผู้ให้ พระสงฆ์ชื่อว่าปุญญเขตตังเป็นเนื้อนาบุญของโลก แต่ถ้าว่าท่านนาเลวท่านก็ไม่ให้เหมือนกัน อย่างภิกษุโกสัมพีไม่เชื่อในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทะเลาะกันแตกร้าวกัน บรรดาพระอริยเจ้าที่เป็นฆราวาสทั้งหลายไม่ยอมใส่บาตรเด็ดขาด พระพวกนั้นจะได้กินอยู่บ้างก็ชาวบ้านที่เป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลส ที่ถือกันว่าชั่วช่างชินช่างชีดีช่างสงฆ์ เห็นว่าหัวโล้นห่มผ้าเหลืองก็ใช้ได้ อันแบบนั้นเป็นแบบที่ส่งเสริม ผู้ทำลายความดีของพระศาสนานี่ว่าส่งเสริมโจรผู้ปล้นพระศาสนา ฆราวาสพวกนั้นก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน อย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ ในขณะที่บรรดาภิกษุชาวโกสัมพีจะไปขอเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหาร ตอนนั้นท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีท่านเป็นพระโสดาบัน ท่านขออนุญาตองค์สมเด็จพระวิชิตมาร จะไม่ยอมให้พระบรรดาทั้งหลายพวกนี้เข้ามา เห็นไหม ว่าพระอริยเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้เคารพส่งเดช ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าโกนหัวโกนคิ้วห่มผ้าเหลืองเขาก็ไหว้เขาเลือกที่ไหว้เขาจึงเป็นพระอริยเจ้าได้ ฉะนั้นการให้ก็เหมือนกันการให้ของพระอริยเจ้าย่อมให้ไม่หวังผลแต่ว่าการให้ประเภทนั้น ก็จะต้องดูคนว่าเป็นบุคคลผู้ควรให้หรือไม่ เป็นอันว่าสำหรับเรื่องสกิทาคามักในเรื่องทานนี่ผมจะไม่พูดอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าท่านตัดราคะมาเส้นได้แล้ว หรือบรรเทาเสียจนกระทั่งมันสยบ เรื่องโลภะความโลภมันจะมาจากทางไหน ก็จะทรงไว้แต่เพียงอาชีพที่มีความสุจริต แต่ก็ไม่ใช่ขี้เกียจยังหาเพิ่มเติมตามความจำเป็น แต่ว่าจิตใจของท่านไม่ผูกพันในทรัพย์สิน จะยกตัวอย่างจริยาของบุคคลในปัจจุบัน ที่การบริจาคทานของท่านพวกนี้มีจริยาคล้ายพระอริยเจ้า นี่ฟังกันให้ดีนะ ผมไม่ได้บอกว่าคนพวกนั้นเป็นพระอริยเจ้า เขาจะเป็นกันหรือไม่เป็นผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่ผมจะบอกว่าเขาพวกนั้น บริจาคทานในการสงเคราะห์คล้ายพระอริยเจ้า นั่นก็คือคนในคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ศูนย์ของเรา เจ้าหน้าที่ในศูนย์ของเรานี่ผมก็นับตัวไม่ถ้วนเหมือนกัน ว่าใครบ้าง หรือว่าคนที่เขาสงเคราะห์มาในศูนย์ของเราคือคำว่าศูนย์ของเรานี่เป็นศูนย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ขอร้องให้ผมตั้งขึ้น ศูนย์นี้ต้องชื่อว่าเป็นศูนย์ของพระองค์ ไม่ใช่ศูนย์ของผมถ้าศูนย์ของผมนะผมทำมานานแล้วแต่มันต่อแตะต่อแตะคล้ายกับเด็กสอนเดิน ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงขอร้องให้ตั้งขึ้น และพระองค์ก็ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มา100,000 บาทเป็นการเริ่มต้นของศูนย์ ต่อมาก็ทรงพระราชทานอีก2 ครั้งเฉพาะเงินรวมแล้ว200,000 เศษเกือบ300,000และยังมีสิ่งของที่คนอื่นเขาโดยเสด็จพระราชกุศลอีกมากมาย เมื่อใครเขามอบของก็ทรงพระราชทานส่งมาให้ ฉะนั้นศูนย์นี้จึงชื่อว่าเป็นของพระองค์ นี่การพระราชทานทรัพย์สงเคราะห์กับคนยากจนในถิ่นทุรกันดารหรือไม่กันดารก็ตาม อย่างพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ดีแล้วก็เหมือนแล้วก็เช่นกับบุคคลทั้งหลายที่เขาสงเคราะห์ร่วมมากับศูนย์ก็ดี เจ้าหน้าที่ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษที่ช่วยเราทำงานทุกอย่าง เธอทำงานกันไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อย ไม่มีสินจ้างรางวัลใดๆและก็สละทรัพย์ส่วนตนเสียค่ารถค่าพาหนะค่าอาหาร ในการมาทำการช่วยจัดการงานของศูนย์ก็ดี หรือว่าไปช่วยแจกของแก่คนที่ยากจนในถิ่นทุรกันดารก็ดี เธอทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยเอาเปรียบศูนย์ คำว่าเอาเปรียบศูนย์ก็หมายความไม่ทำงานแต่รับเงินค่าจ้าง นี่เงินค่าจ้างพวกเธอเองทั้งหมดไม่เคยรับ ผมก็ไม่เคยให้ และนอกจากเธอจะทำงานกันอย่างแข็งแรงอย่างคาดไม่ถึง ก็ยังเสียสละทรัพย์ส่วนตัวร่วมกิจการของศูนย์ ในการแจก นอกจากนั้นค่ารถค่าพาหนะต่างๆค่าโดยสารที่ต้องเช่ารถเข้าไปเธอก็ออกกันเอง ค่าอาหารการบริโภคเธอก็ออกกันเอง แล้วเราไปดูน้ำใจของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ที่เขาทำเนี่ยเขาหวังผลตอบแทนหรือเปล่าที่เป็นวัตถุ ว่าการให้แล้วคนพวกนี้จะต้องมายกมือไหว้มาขอบบุญยอคุณแล้วต้องชำระหนี้แล้วต้องเอาของมาให้เป็นการตอบแทน ว่าการให้กับคนทั้งหลายเหล่านั้นเราไม่รู้จักมาก่อน การที่จะไปทวงบุญทวงคุณนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องดูตัวอย่างน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ดี สมาชิกคือเจ้าบุคคลผู้มีศรัทธาสงเคราะห์ศูนย์ก็ดี เจ้าหน้าที่ของศูนย์ของเราก็ดีที่ทำงานกันเป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทน จริยาการให้ทานแบบนี้เป็นจริยาของพระอริยเจ้า พอกล่าวกันไปก็มีจริยาคล้ายกับจริยาของพระนางวิสาขามหาอุบาสิกาหรือท่านนาบิณิกาเศรษฐี ถ้าอารมณ์แห่งการให้มีอย่างนี้แล้วก็ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน อย่างหนึ่งในบริการหนึ่งเด็กของเราหลายคน มีน้ำจิตน้ำใจเป็นกุศลถึงกับอยากจะลาออกจากราชการมาทำงานของศูนย์ที่ไม่มีผลตอบแทนไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยง นี่พวกเธอเสียสละกันขนาดนี้ น้ำใจอย่างนี้แหละเป็นน้ำใจที่ตัดโลภะความโลภ และเป็นน้ำใจที่ตัดความโลภ เช่นเดียวกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นผมจะไม่แนะนำอะไรมาก หากว่าท่านไม่เข้าใจแล้วก็จงดูตัวอย่างบรรดาเด็กหญิงและเด็กชายเด็กของเราผู้ชายน้อยผู้หญิงมาก เด็กๆที่มาทำงานเพื่อศูนย์ ทำงานสงเคราะห์ คนผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ถึงวันเวลาบางคนก็รับราชการมีหน้าที่ตำแหน่งสูงจนถึงทั้งถึงเป็นนายพล แต่เขาทุกคนพวกนั้นเวลาทำงานก็ทำงานอย่างกุลี เข้าไปคลุกคลีกับคนทุกคนอย่างไม่ถือเนื้อถือตัว ไม่แสดงความรังเกียจว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นคนจนจะมีฐานะเช่นใด ใจของท่านทั้งหลายพวกนั้นเต็มไปด้วยความอบอ้อมอารีมีความเมตตาปราณีหวังในการสงเคราะห์ แล้วก็คนทุกคนที่ทำงานไม่มีเงินเดือน ไม่มีเบี้ยเลี้ยงออกค่ากินเองออกค่าพาหนะเอง นี่ตัวอย่างของบรรดาท่านทั้งหลายที่ช่วยทำงานของศูนย์เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นจริยาที่แสดงเห็นว่าจิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีโลภะอันขาดแล้ว หมายความว่ามีความโลภในด้านอกุศลไม่ขาดแล้ว ความได้โลภะแปลว่าได้มาต้องเพ่งเอาสองประการ คือได้มาเพราะความโลภคือเป็นการทำลายความดีและได้มาด้วยความสุจริต ถ้าเขาได้มาด้วยความสุจริตคนเป็นพลทหารพลตำรวจ เขาทำความดีจนทั้งเลื่อนขึ้นเป็นนายพลอย่างนี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะ คนที่ประกอบกิจการงานในการค้าการขายทำไร่ทำนาหรือว่ารับจ้าง เขาสร้างความดีจนมีฐานะร่ำรวย อย่างนี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะพระอริยเจ้ายังต้องทำจะว่าแต่พระสกิทาคามีและพระโสดาเลยถึงแม้ว่าพระอนาคามีก็ทำสำหรับพระที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็ทำอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสงเคราะห์บรรดาประชาชนทั้งหลาย จนกระทั่งเขามีเรื่อมใสในพระองค์ถวายของเข้ามาราคามากแสนมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับ ได้รับแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ได้ไปสั่งสมเพื่อความอยู่เป็นสุขคือไม่ความเป็นผู้ร่ำรวยแต่ผู้เดียว กลับเอาของทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยให้เป็นสาธารณประโยชน์เพื่อความสุขของบุคคลส่วนใหญ่ นี่สำหรับเรื่องความโลภนี่วิธีตัด เขาก็ตัดกันด้วยการให้ทาน ไม่ใช่ตัดด้วยกันด้วยความละโมบโลภมาก อันนี้ผมพูดวันเดียว ให้ดูตัวอย่างเด็กๆที่มาทำงานกันแล้วกัน อธิบายไปมันก็ยุ่งพูดกันมาเยอะแยะแล้ว เป็นอันว่าสำหรับพระอนาคาสกิทาคามีเริ่มต้นตั้งแต่พระโสดาบัน พระโสดาบันลดความโลภ คือการหามาด้วยการทุจริต จะหาแต่เฉพาะสุจริตธรรมเท่านั้น มีจิตเมตตาปรารถนาจะเกื้อกูลบุคคลทุกคนให้มีความสุขแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน อย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกาหรือท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านแดงสองนี้ให้ทานไม่จำกัดสำหรับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี จนลงไปถึงกับข้าวที่เป็นเม็ดไม่มีกินต้องมีแค่กินข้าวปลายเกวียนคือข้าวปลาย ผสมกับน้ำผักดองเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปท่านก็ไม่ลดทานของท่าน เคยถวายสงฆ์วันละ500 องค์เพียงใดท่านก็ถวายเท่านั้น แม้แต่กับข้าวมันจะไม่ดีท่านก็เห็นว่าไม่สำคัญ ใจของท่านนั้นเต็มปวดเต็มเปี่ยมด้วยการให้ทาน อันนี้เป็นตัวอย่างว่าความโลภที่เราจะตัดกันได้เพราะอาศัยการให้ทานจิตมีความสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์ และการให้ทานนั้นเป็นการให้ที่ไม่หวังผลในการตอบแทน สำหรับโลภะนี่ผมจะไม่สอนตามลำดับเพราะไม่เห็นมีอะไร เพราะว่าถ้าเราบรรเทาความรักในระหว่างเพศเสียได้ ก็ชื่อเราบรรเทาความโลภไปด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะตัวรักกับตัวโลภนี่มันตัวเดียวกัน ฉะนั้นวิธีที่จะสอนก็ไม่สอนอะไรมาก ให้คิดแต่เพียงว่าจิตคิดอยู่ว่าเราจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุข ไม่ใช่คิดจะเอาเปรียบจะกำไร การแสวงหารายได้จะหาได้โดยชอบธรรมเท่านั้น สิ่งใดที่ไม่เป็นไปโดยชอบธรรมเราจะไม่หา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับท่านที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน เริ่มต้นตั้งแต่จะปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นต้นมาพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจร เป็นผู้ที่มีความประพฤติประกอบไปด้วยความดี จะต้องพยายามตัดทั้ง ราคะพยายามตัดทั้งโลภะพยายามตัดทั้งความโกรธพยายามตัดทั้งความหลง เป็นอันว่าสำหรับโลภะตัวนี้ สำหรับเรื่องโสดาและสกิทาคามีผมก็ยอมงดพูดแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าตัวอย่างมีอยู่แล้ว ถ้าจะพูดไปก็ไร้ประโยชน์ ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าดูตัวอย่างพวกเด็กๆที่มาทำงานเพื่อศูนย์ เธอทำงานกันเหน็ดเหนื่อยเธอจ่ายของเธอเอง ค่าเดินทางมาเดินทางไปกินระหว่างทางบางทีมาถึงที่วัดเธอก็ซื้อกินของเธอเอง ในการไปแจกของเป็นส่วนสาธารณประโยชน์เธอก็ต้องเสียค่าพาหนะเอง และเธอก็ยังเสียสละสตังค์เอามาช่วยผมอีกเพราะเกรงว่าหลวงพ่อจะขาดทุน แต่ความจริงถ้าพวกเธอไม่เรียกค่าจ้างมันก็เป็นบุญอยู่แล้ว เธอยังกลัวขาดทุนนี่แสดงว่าน้ำใจของเธอพวกนี้ มีจริยาในการให้ทานคล้ายพระอริยเจ้า อย่าลืมนะ ว่าผมพูดว่าคล้ายพระอริยเจ้าผมไม่ได้บอกว่าพวกเธอเป็นพระอริยเจ้า เพราะการจะบอกอย่างนั้นเป็นเรื่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ผู้เดียว เอาละสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย และตามสมควรแก่เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรจะเลิกสวัสดี